ต่อท่อประปา pvc ง่ายๆที่ใครๆก็สามารถทำได้ใน 7 ขั้นตอน เมื่อเรามีท่อนะคะ เราก็มาดู 7 ขั้นตอนง่ายๆในการต่อท่อประปากันค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีตลับเมตร น้ำยาประสานท่อ กรรไกรตัดท่อ พู่กัน และอย่าลืมสวมถุงมือเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ แล้วเมื่อเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราก็มาทำการต่อท่อประปากันค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็วัดความยาวที่เราต้องการ กะขนาด จากนั้นตัดตามระยะที่เราวัดไว้ด้วยกรรไกรตัดท่อ ทำความสะอาดปลายท่อด้วยนะคะ ทาน้ำยาประสานท่อ สวมใส่ท่อที่เราเตรียมไว้ บิดท่อเข้ากับข้อต่อให้เข้าที่ รอน้ำยาแข็งตัวประมาณ 10 นาที เป็นอันเสร็จค่ะ และนี่ก็เป็น 7 ขั้นตอนการต่อท่อประปาง่ายๆที่เรานำมาฝากกันค่ะ